รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูจานูนถ่ายต่อครับจะหลุดไหม ปลานิลเนี่ย วันนี้เรามาที่บ่ออะไรนะบ่อ แค่ถังน้ำท่วม บ่ออะไรวะ บ่อตะหนวดอ๋อบ่อลุงหนวด ที่เรามา อะไรวะ หยอดหลุมปลานิลกัน ไม่ใช่ที่เราเคยมาไงหยอดหลุมปลานิลกันวันนี้เราจะมาลองตกแบบสองชิ่งยกกัน ดูจานูนเนี่ย แต่ความจริงเนี่ยมันมีกากไอ้นี่อยู่นะ กากถั่วเหลืองกากอะไรเนี่ยถ้าปลาไม่กินจริงเดี๋ยวเอาเนี้ยเกี่ยวก็กิน แต่เรายังครับ เตะคูเปล่า สองตัวปลาทู ปลาดูตัวหนึ่ง ลองหัก ปลาทูมา ทูนี่ ปลาดูดแม่งเยอะ
ไอตัวนี้เป้าหมายตัวนั้นไม่ใช่
ตอนนี้เป้าหมายฮะ แต่ตัวไอ้พวกนี้มันจะไม่ใหญ่เท่าตอนไหนนั่นนะ ไม่ใหญ่เท่าไอ้นั่นแหละที่เราหยอดหลุมอะหยอดหลุมใหญ่กว่า
นี่ไซส์โตปลาเค็มหน่อย
ไซส์ครึ่งโล4 ขีดฮะ
3 ขีด
3 ขีดฮะนี่สุดยอด
ประมาณ
นี่
นี่ไงปลาดูด
ได้ยังไง ปลาดูดเพียบ
นี่ครับ
โอ้สุดยอดเลยใครชอบปลาดูดบ้างหาไปเลย
อยู่ไม่ได้เนี่ย
<laughs> ตอนนี้ผมก็ตกแบบ ตะกร้อนะตะกร้อไม่กินมาแปลกว่ะ น้ำมันท่วมไงแล้วแบบปลาน่าจะไม่ค่อยมีแล้วล่ะ แต่มันก็ฮุบอยู่นะ <laughs> เนี่ยปลามันก็ ขึ้นอยู่ เดี๋ยวดูก่อน อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสองชิงยกแบบจานนูนแล้วตอนนี้ แดกขนมปังด้วย มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลานิลซิ่งมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่มาก ปล่อยป่ะตัวเนี้ย ปล่อยครับ เดี๋ยวรอตัวใหญ่อย่างเดียวเลยครับ ตัวนี้ไซส์ไม่ได้มาตรฐานนี่ <laughs> ใช้เด็กอะ อุ้ยทำให้อาจารย์นุนลุกได้ตัวใหญ่เหรอ อ้าวชิบหายแล้ว จำไว้แต่เลย
จระเม็ดน้อย
อะไร
จระเม็ดตัวน้อย แรงดีเหลือเกินตัวแค่นี้
เป็นโลเนี่ย นี่ไงเล่นกูขาดไปหลายเที่ยวแล้วไปเลยลงถังขยะ
ตัวนิดเดียว แรงดีอ่ะ
มันเหมือนเราวัดไอ้นั่นอะฝาหม้อนะ
<laughs> มาเป็นกระดานเลย ได้ไหมครับ
ไหนฮะอู้สุดยอดครับนี่
สายจิ๋ว
ใจจิ๋ว <laughs> เอียงอีกแล้วครับตอนนี้ครับ
ตัวเดิมปะเนี่ย
ทำให้อาจารย์นุลุกได้อีกแล้วครับ
เขามันคอมนะ สวาย
สวายซิ่งครับ
ว่าแล้ว
สวิงมา สวิงจานนูนอยู่ไหนเนี่ย โหหนักตึบเลยสวิงหาอะไรวะ อ๋อมีวัตถุ
สวาย เอาไปดูดอกไป
โอ้ ใหญ่มากครับใหญ่มากครับมางัดมางัดมางัดโอ้โหไม่มีแรงงัดอึ๊บเลย กล้องหันไปไหนไม่รู้
เราวิ่งกรี๊ดเลย
สวายอ้วนตึ๊บเลยอะไอตัวนี้แน่เลยที่โยนตื้อมันแดกเหยื่อเลย
เออ โอ้โหอ้วนจริงๆอ่ะ
อาหารเราทั้งนั้นเลยอะ กลืนนะ
เราก็จะแค่นี้
สวายครับไซส์2แล้วเนี่ย
ได้สองกว่า
ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาเย็นแล้วนะครับ เดินหยอดหลุมก่อนปลาไม่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวจานนูนหยอดหลุมไงครับ
หาของตายนะ
หาของตายแล้วครับตอนนี้หยอดหลุมปลานิลฮะได้แต่ปลาเล็กมีแต่ปลาเล็กตอนนี้ นี่ครับเดี๋ยวมาดูอาจารย์นูนหยอดหลุมปลานิลกัน นี่ <laughs> ตอนนี้ครับกระดึบกระดึบ เห็นป่ะไม่รู้แดดสะท้อนโอ้สะท้อน ย้ายที่ย้ายที่ กระดึบกระดึบ บางคนไม่เคยหยอดก็จะงงหน่อยนะครับ ง่ายๆคือ ตั้งให้ทุ่นมันยาวเข้าไว้ใช่ไหมเขาเรียกอะไรวะ เห็นนะอันนี้มันจะ ทุ่นมันจะ ลึกไปใช่ป่ะทุ่นมันจะนอนเงี้ยปุ๊บถ้าเจอหลุมปุ๊บมันจะตั้งพอดีเป๊ะเนี่ยปุ๊บเนี่ยอ่ะ ใกล้เคียงหลุมละอันนี้ใกล้เคียงละ ไม่ใช่เลยละเห็นนะมันเป็นหลุมเล็ก ทำอะไรอีกเราต้องโยนไป หาหลุมใหม่โอ้ยอันนี้ลึกเว้ย
ต้องไปวัด เนี่ยต้องไปเทียบ
คือใช้ทุ่นเนี่ย
ว่าใช่หรอ
วัดระดับน้ำว่าตรงไหนมันลึกตรงไหนตื้นอันเนี้ยตื้นละ แล้วก็หย่อนไปให้ทั่ว โอ้ทางนี้ลึกว่ะ
ใช่ป่ะนะ
อย่างนี้ถ้าไม่แน่ใจก็เดี๋ยวต้องลูดทุ่นให้สูงขึ้นเนี่ย
อืม
ถ้ามันลงหลุมปุ๊บทุ่นมันก็จะจมดิ่งไปงั้นเลย
ถ้ามันจมลึกเกินไปอ่ะแล้วก็ รูทุ่น
ลูดทุ่นขึ้นแค่นี้
ถ้าไม่มั่นใจว่าใช่ไม่ใช่
โอ้ยมันลึกจริง อันนี้คือน้ำลึกจริงฮะมาตื้นละ มันจะตื้นขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บถ้าทุ่นจมบู๊ลงไปอ่ะแสดงว่าเป็นหลุม ไม่มี อะไร เกะกะไปหมด อันนี้คือลูดทุ่นขึ้นก่อน
มันจะไล่
พอเมื่อกี้ ทุ่นมันตื้นไป เดี๋ยวนี้จะไล่ไกลเลยครับ กรึบ จำระดับไว้ เห็นนะมันจะเรียบใช่ป่ะมันจะเรียบปุ๊บทุ่นมันจะเท่ากันหมดเห็นนะ ถ้าจะหลุมปุ๊บมันจะยุบปุ๊บหายไปเลย ไม่มีหลุม ไม่มีแล้ว ไม่มี
ก็อย่างนี้เมื่อกี้ตื้นจริงไม่ลึกจริง
ยังยากหายยังไม่ย้ายที่วะเนี่ย
เออค่อยไล่
ค่อยๆไล่ ชึบ นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ ถ้าเจอหลุมทุ่มจะจมบูดลงไปเลยเอ้ยเนี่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 ยเสร็จแล้วไม่มั่นใจปุ๊บไปข้างๆใช่ใช่หลุม แต่หลุมเล็กมั้งเนี่ย หลุมอยู่ข้างหน้า เฮ้ย เฮ้ยมันลึกยังไงวะ อ่ะเป็นหลุมนั่นน่ะ เห็นนะ จะลึกเรื่อยๆลึกเรื่อยๆ แสดงว่าตรงนั้นเป็นหลุมเดี๋ยวเราก็ลูดทุ่นขึ้น ให้ทุ่นมันสูงให้ได้
พอลงหลุมแล้วมันได้ลอยไง
<laughs> พอลงหลุมปุ๊บมันจะตั้งพอดี เนี่ยหลุม ลูดอีกทีนึงปุ๊บนะ เอาขึ้นอีกหน่อยไหมล่ะ
มันคือติดไม้
ข้อเสียที่ต้องระวังนะหยอดหลุมปลานิลนะติดตอติดไม้เยอะนะครับ ตัวเบ็ดเสียเยอะนะครับ แต่ก็วัดกันนะว่าถ้าได้ปลาทีก็ตัวละโล ไหนแล้วมันอยู่ไกลนู่นไม่ใช่เหรอ เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นลึกจริงเฮ้ย อ๋อว้าวฮะ ติดไม้ป่ะเมื่อกี้
ตัวเล็กไปหน่อย
อย่าไปหาล่มเนี่ยไว้ เมื่อกี้จมวืดเลยนะ
อืม
ไม่มันไกลอีกหน่อยไหมฮะ เออนะมันอยู่ระดับนะ มันลึกไปเลยว่ะ จะได้เนี่ยเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวไปเอาร่มเนี่ย เบื่อคุณละไม่ไหวละ ตอนนี้เรามาหลุมใหม่แล้วครับมาดู เมื่อกี้มันหลุดตรงนี้ฮะ
อืม
นี่ไงหลุมเจอแล้วเห็นไหม
เอาเลยเหรอ
เอาเลยครับ ตัวเล็กปะวะ
ใหญ่ใหญ่
ปึกเป็นไงครับ เป็นไงครับ
ไม่ใหญ่มาก
ลงหลุมได้เลยฮะ
ที่ใหญ่กว่านี้เยอะเลย
ตัวใหญ่เพ่นไปแล้วไงแดงกำครับเนี่ย ปลานิลที่หยอดหลุมนี่ตัวมันจะใหญ่นะไซส์ใหญ่
นี่เป็น
ไซส์นางฟ้าแต่อันนี้เล็กๆนะ ปกติต้องร่วมโลนะ
อืม
ครับ จะนูนมาแล้วเอามะ
ปล่อย
ปล่อยนี่ไม่เอาด้วย
หย่อนหลุม หยอดหลุมไซส์นี้จิ๋ว
นี่เลยค่ะปล่อยปล่อย
เล็ก
นี่โยนทิ้งด้วยเป็นไง เหยื่อตอนนี้ผมก็ใช้ ไส้เดือนนะอันนี้เราใช้แบบ ไม่ใช่ตกกระชากนะอันนี้เราใช้ปลากินนะ
อืม
บางคนไม่ใส่เกี่ยวเหยื่อไม่อะไรเลยให้ปลามันถุยอะครับตัวเบ็ดถุยออกมามันจะวัดปุ๊บอันนั้นจะอันตรายหน่อย ถ้าปลาไม่ติดก็เจ็บอ่ะอันนี้คือเราใช้เป็นปลากิน มา ย้ายหมาย
ไส้เดือน
ไป หยอดหลุมเนี่ยมันจะมีปัญหาคือกิ่งไม้นี่แหละ มันจะติดตลอดอุ้ยลึกเว้ย ตรงข้างปุ๊บ แสดงว่าตรงนี้น้ำลึก นี่นะครับ นี่มันจะลึกมาก ลึกมาเรื่อยๆเลยอ่ะ อุ้ย ตอนนี้ก็เดินหารอบบ่อกระดึ๊บกระดึ๊บไป ตรงนี้จะตื้นละ พื้นบ่อตื้นครับ
ต้องได้แหละ ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ได้
จานูนมั่นใจมากครับได้
ได้หรือเปล่า
แต่ผมไม่มั่นใจใครแล้วตอนเนี้ย <laughs> ได้มาดูหนึ่งตัวมาที่นี่สุดยอดครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฮะ ผลงานไม่มีครับ เฮ้ยจมไปแล้ว
อืม
ปลาป่ะ ว่าเฉียงเอาไปนู่นนะเว้ย อ้าววัดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยหลุดโอ้โหตัวเบลอเลยอ่ะ โหกล้องไม่โฟกัสด้วยโหแม่งร้อน
ตัวเล็กหรือเปล่า
โอ้ยตัวเล็กเหรอ วัดหลุดไปแล้วครับ บรรยากาศนะครับ ทุ่งนา อยุธยาครับเริ่มทำนากันแล้วเด้อ นี่ มีบ่อล้างอยู่ตรงนู้นเนี่ยบ่อเบลเลอร์เลยอ่ะเข้าไงวะ นี่ล้อมรอบไปเดี๋ยวไปดูอาจารย์นูนต่อครับ เนี่ยครับ ถ้าไม่ดีก็จะติดต่ออย่างเงี้ย อย่าหลุมปลานิล แวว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 
ไกลเลย
ปลายังไม่ได้เลยลงไปเลย มาแล้วครับธนุนโอ้โหตัวใหญ่เปล่า
จระเม็ดหาย
ไม่ใช่ปลานิลนะ
ที่แรงดีตรงนี้เนี่ย
อุ้ยสัตว์เอ้ย อ่ะนูนเอาวะ
โอ้โหแล้วแรงดีด้วย
กระมวยหัวเคส
อือหือ
ไหนปลานิล ขาดนะนะ
ไม่ขาดหรอกอันนี้ ปูโรอันนี้ของจริง
โอ้โหมันญี่ปุ่นนะเจแปนนะ ขาดสองเส้นเลยเฮีย ปลาอะไรกิน ทิ้งไปทิ้งไปเราปล่อยเราปล่อย โอ้โหอาจารย์นนท์วันนี้
เป็นไง
ตกปลาที่ง่วงนอนมาก
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ มันต้องได้
สู้ๆครับ หลุม ใช่ด้วย ไปไหนแล้ว เนี่ยหลุม กล้องก็ไม่โฟกัส ถอนถอนถอน จมถอนถอน ก็ไม่โฟกัสก็ไม่โฟกัสถอนแล้ว ผ่อนหน่อยผ่อนหน่อย ไอ้เหี้ยกล้องแม่งร้อน ไม่โฟกัส จะบอกจำไม่อีกนะ ปลานิลใช่ มีไซส์หน่อย
เติม
เอามาต้องเอาไหมเนี่ย
ต้องเอาแล้วล่ะ
ต้องเอาแล้วผลงานไม่ได้แล้วตอนนี้
ยังไงไม่มี
ไม่มีถุงใส่แล้วโอ้ยใหญ่แล้วตัวนี้ใหญ่
ใส่ที่นี่ไงกระชังใส่สวิง
นะครับนี่ได้แล้วโหไม่ทันเลยอะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่แดงอยู่ยังอยู่โอเคครับผม
แดงแดง ปลาหลุมปลาหลุมจะแดงแดงนี่แหละ
มันเป็นปลาตัวผู้เลยมั้งนะ
ดู
แต่มันกัดสู้คนอื่นเขาได้ ครับ สุดยอดครับผม นึกว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้ ไปครับเดินต่อไป หลุมเยอะหลุมเยอะอยู่ หลุมจันนูนครับวันนี้ ไปตั้งไกลไม่ได้ มาเนี่ยตัวใหญ่ด้วยหาไม่ลุงนี้ไม่ได้เดินไปนู่นแล้ว
อ้วนเลย
<laughs> ตัวอ้วนก็หย่อนหลุมอีก <laughs> เดินไม่หย่อนหลุมตัวผอมแดงๆอย่างเงี้ย ปลานิลครับ นี่นะครับโอ้โหเหยื่อเด็ดเลยเนี่ย อะไรวะกากถั่วเหลืองฮะ
เหลือง
ไม่รู้มาจากไหนดีเนี่ยสูตรเด็ดเลยเนี่ย ไม่รู้ถ้าไปสมปาล์มจะกินหรือเปล่า ผสมเหยื่อตกปลาที่อื่นจะกินป่ะไม่รู้ นี่ครับนี่เลยเอาเลย คลุกขนมปังคลุกอะไรก็ได้คลุกแม่งนะ เละหน่อย บรรยากาศเรามานั่งดมกลิ่นนี่กัน กากถั่วเหลือง <laughs> เอาไปผสมอาหารได้อาหารตกปลาได้เยอะเนี่ย
ไม่เหม็นนะ
ฮะ
มันไม่เหม็นนะ
ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นอ่ะไม่มีกลิ่นนะ
มันไม่เค็มจัด
ตอนนี้เรามีได้กลิ่นอยู่คือไอ้ห่าไอ้ขยะอยู่ข้างหลังเนี่ย ปลาดูดเพียบเลย ตกแล้วเขาโยนข้างบนไว้ นี่ครับยังไงก็อย่าลืมติดตามมะเหมี่ยวศรี Monster Fishing Thailand ครับ EP น่าจะไปที่ไหนก็ขอติดตามเป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับช่วงนี้ อาจจะแห้วๆหน่อย
แล้วประจำช่วงนี้
ช่วงนี้แห้วประจำมากเลยอะ จะขายเบ็ดทิ้งแล้วตอนนี้ครับ
ถ้าไม่ได้ปลาขายเบ็ดเลยนะ
ดีได้ประดูด <laughs> ทุเรศจุดทุเรศกว่าเดิมเนี่ย มาดูอาจารย์นูนกันดีกว่านี่ครับ สปิวสปิว ปลาอยู่ว่าไม่รู้ว่าฮะเราเสียงดังอยู่ตรงนี้ อ้าวมาอีกแล้ว ตะเพียนซิ่งครับ ไม่เอาครับตะเพียนไม่เอาไม่เอา
คิดถึงบ่อเหมยเลย
<laughs> บ่เหมยบ่เหมย ตะเพียนเขาโลกี่บาทวะ
ไม่รู้
เสียงอะไรแก๊ก
หึ
เสียงอะไรแก๊ก
เอาเปล่า
ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา หรือแม่ชอบไม่เอา ขี้เกียจกินต้มยำ
ที่ผัด
อะไรเนี่ยตะเพียนซิ่งอีกอ่ะอ้วนตุ๊บเลยอ่ะ
นี่อ้วนปักเลยนะ
ตะเพียนไม่เอาครับ ต้องปลานิล
ใช่
อะไร
เรียน
เอามาให้กูมา <laughs> ไปไหนแล้ว
ใหญ่
ตะเพียนซิ่ง เอา ป้าแต๋วชอบ ชอบเปล่าไม่รู้
ข้าวต้มยำเหรอ ตัวใหญ่เนื้อมันเยอะนะ
ต้มเค็มต้มเค็ม โอ้โหบิ๊ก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  อะไรวะคุณ อะไรของคุณเนี่ยกูรอตั้งนาน
ปลานิลใส่เกาะ
สานินใส่เกาะด้วยอ่ะรอตั้งนานนานตั้งเกาะตั้งนานนาน ได้ตัวเนี้ย ไปครับปิดท้ายครับผมวันนี้ บ่อลุงหนวด2ปลาอะไรวะ
โอ้โห
โอ้โห กูว่าจะสวยงามซะหน่อย โอ้ย อีหยังวะ ทีมงานมอนเตอร์
มอนเตอร์จริง
ที่ไหนตอนนี้ให้ปลาแล้ววะ
เต็มปากครับ เต็มปาก
ไม่ไหวแล้วไปฮะเก็บเบ็ดดีกว่า โอ้โห สุดยอดจริงๆ
โอ้5 ตัวนี่เก็บไว้ได้กินแล้วเนี่ย จริง ตัวสวยตัวนี้
<laughs> ทีมงานมอนเตอร์ครับ
กินแบบไม่ค่อยลงเลยนะ
วันนี้ไม่ค่อยประสบความสำเร็จครับปลาหลังน้ำท่วมไงปลากระจายหมดแล้วปลาไม่มี ปลาน้อยปลาน้อย ไม่ใช่มีปลาก็มีมันฮุบอยู่ เดี๋ยวจระเม็ดค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ปลาดูดเนี่ยปลาดูดป่วนมากเลย <laughs> อะไรครับ